アーケードモードですよ。
เอาละครับผมสวัสดีเราพอเพื่อนและน้องหมีกันอีกครั้งนึงนะครับผมกลับมาอยู่กับพี่หมีกันอีกครั้งนึงนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมี request มาจากใครใน Kamen Rider Climax Hero Version OOO เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยเอาละครับผมวันนี้ก็จะมี request มาจากคุณจรันอานพรมนะฮะให้มาเล่นเป็น Mask Rider Dark Kabuto นะฮะหรือพี่ก๊อฟเทนโดของเรานั่นเองนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเราผมเพื่อนและน้องหมีกันอีกครั้งนึงนะฮะสำหรับ request ตัวละคร Mask Rider มานะครับผมตามข้อมูลของ FC Kamen Rider Climax Hero Version OOO นะฮะก็เขาบอกว่าตัวละครอย่าง Dark Kabuto ก็ไม่มีท่าไม่ตายอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่เราก็จะมีคำแนะนำดีๆมาจากคุณจรนานผมนะฮะให้ไปทำ combo ดีๆกันเอาละครับผมไปเริ่มเล่นกันเลยครับผม เอาละครับผมเข้าในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคนแรกที่เราจะเจอนะฮะพี่ก๊อฟเทนโดของเรานะฮะผู้ทำลายล้างโลกดีเคทฮะ
通りすがりの仮面ライダーだ。
เริ่มต้นที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาลอง
覚えておけ。
combo กันดูนะฮะเห็นเขาบอกว่ามี combo ดีๆนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หุยหุยหุยโอ้โห combo นี้คุ้นๆโอ้โห โหรู้เลย combo นี้โดนบ่อยฮะ <laughs> ไม่ใช่เก่งนะโดนบ่อยฮะวุบหลบขอซัดก่อน ปึ๊บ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เตะยอดหน้า อ่ะมา combo ที่สองนี่ดูสิ โอ้โหกันอยู่อีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหก่อแตกฮะ โอ้โห ปึ๊บเตะโอ้โห โคตรเท่ ฟาดอีกทีหนึ่ง เป็น combo ที่โหดจะจัดอ้าวหลบหนีเหรอ ไปไหนเล่าหลบไปไหนเล่าขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อนเฮ้ยเดี๋ยวฟึบ ครบกับโอ้ยโดนเฉย นี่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 ยิงยิงแล้วก็เดินไปหาปึ๊บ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  นี่เป็นไงโอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ combo หมดเว้ย ไม่เป็นไรนี่หวดไปหนึ่งทีสปอร์ตปึ๊บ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  นี่มาโหรีบกดเลยฮะเมื่อกี้ นี่ไอ้ยอดหน้าโอ้ย skill นี้โคตรชอบเลยวะ <laughs> โอ้โห นี่เป็นไงล่ะโอ้โหโคตร skill play ผู้เล่นเลยฮะสวบอีกหนึ่งทีนี่เป็นไงปุ๊บโอ้ยยังไม่ถึง ขออีกที โอ้โห bug ของเกมมันชัดฮะ จบไม่สวยโอ้โหไม่สวย โอเคฮะพี่ก๊อฟเทนโดของเรานี่เป็น bug ของเกมไปหนึ่งตัวเลยเฮ้ยสงสัยต้องกลับไปเล่นดักเขาไอ้ต้องกลับไปเล่นพี่เทพเทนโดหน่อยแล้วว่าจะมี skill แบบนี้หรือเปล่านะเฮ้ยแต่ตอนที่เล่นไม่มีนะ เฮ้ยหรือมีนะฮะใครรู้ช่วยคอมเมนต์นิดนึงแล้วกันนะ skill โหดจัดอะท่าเนี้ย ดูดิ แล้วก็กดปั๊บเตะหวดไปเลยฮะโอ้โห แล้วแบบ combo ต่อเนื่องได้เลยอะโอ้โหเนี่ย ไม่เอาเราชอบแบบนี้ แล้วก็หวดเฮ้ยหวดไม่ถึง <laughs> เฮ้ยหวดไม่โดนเฉยเลย เฮ้ย ปากโอ้โหอุ้ยเอาบ้างแล้วเอาบ้างแล้วอะไรไงเอาไงเฮ้ยปึ๊บดิอันนี้อันนี้อันนี้เอาดิเข้ามาดิ <laughs> หลอก มาสิอุ้ยเฮ้ยกันอยู่นะเฮ้ยโอ้กันอยู่นะเฮ้ยเรากันนายอยู่นะเฮ้ยปึ๊บเน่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  แน่ ปึ๊บหลบนี่หลบหลบเราอยากหล่ออ่ะปึ๊บหลบนี่เราอยากหล่อเป็นไงนี่ เดี๋ยวลองบล็อกดูนะฮะเขาจะจัดเราไหมปึ๊บโอ้เขาโดนหนีอ่ะ โอ้โหโดนหนีเฮ้ยโดนแล้วอึ๊บโอ้โหเกือบไปดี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 นี่นี่อย่างนี้ต้องเจอ skill play ผู้เล่นหน่อย นี่นี่นี่แล้วก็หวดเตะไปหนึ่งทีปับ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  หวดเอ้ยถ้าหวดจับไม่หวดไม่โดนนะฮะถ้าหวดกับไม่โดนซะงั้นนะเซ็งโคตรเลยฮะ นี่มา นี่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  อีกทีหนึ่ง ต้องบอกว่าพี่ก๊อฟเทนโดในตามซีรีส์นี่พี่ก๊อฟเทนโดเคยซัดพี่เทพเทนโดของเรากระเด็นออกจากมิติไปเลยนะจำได้ว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรจะเก่งอ่ะเอาจริงๆนะ เผลอๆพี่ก๊อฟเทนโดอาจจะเก่งกว่าพี่เทพเทนโดของเราก็ได้นะนี่นี่โอ้โหรอชาร์จรออ้าว อันแน่ยืนรอเลยนะนี่นี่ผมนี่ยืนรอเลยฮะ นี่นี่ป้าบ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  แล้วก็เอ้ยโอ้ก็ผิดนะโอ้สองรอบ นี่ยืนรอยืนรอ นี่ฟุบหลบดีเป็นไงล่ะเฮ้ยมากลับมาสู่ skill play ผู้เล่นกันใหม่ เฮ้ยโอ้โหนี่ น้องจอยค้างฮะ อ่ะฟาดอีกหนึ่งทีเป็นไง Climax Time ลุกขึ้นมา นี่นี่นี่แน่โอ้เซ็งฮะเขานอนอยู่ฮะ นั่นแน่ <laughs> รอฮะ ทำเขาไปเยอะเขาจะทำเราเป็นคืนไหมเนี่ยเอ้ย อ้าวโอ้โหไม่ทำโคตรเซ็งเลย นี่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 อ่ะไม่ทำเราทำก็ได้นะ ไม่ทำเราทำนายก็ได้นะฟึบหลบเฮ้ยไปไม่โดนได้ไงฟึบหลบนี่โอ้โหฟึบหลบนี่หมุนเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแต่รู้สึกจะไม่มีท่า warp pop up ไปด้านหลังของตัวละครนะ ติดไปจากภาคไหนวะภาคนั้นงงกัน นี่อ่ะต่อ แล้วก็สวบไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะฮึบปากหน่อยวุบหลบโอ้ย เออน้องจอยให้ความร่วมมือกับพี่หน่อยสิจ๊ะน้องโอ้ยเดี๋ยวนะนายใจเย็นดิเฮ้ยจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่ นี่นี่นี่ปึ๊บเตะ นี่ท่าเตะอย่างรอเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเฮ้ยเอาไงยืนดูเฮ้ยอ้าวเรียบร้อยฮะแบบนี้เรียบร้อยนะฮึบนี่โอ้โหเผลอ นี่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 หวดหวดให้ลอยหวดให้ลอยไม่ต้องลงกันแล้วจังหวะนี้
大したことないね。
เอาละครับผมการปรากฏตัวของพี่เทพไม่ใช่พี่เทพดิต้องบอกว่าการปรากฏตัวของพี่ก๊อฟเทนโดของเรานะครับผม มา
ライダーは敵同士。
ได้เวลาย่ำยีเวอร์เดย์แล้ว <laughs> คาบิเลียนเหรอ <laughs> เขาจะเล่นกันก่อนไหมฟึบกันก่อนโอ้โห สวบไปปากกันไปเลยนี่เป็นไงยืนรอกันเนี่ยป้าบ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  นี่หวดนี่เป็นไง นี่เอาเข้าไปเฮ้ยโหฟันไม่โดนไหมลืมไปท่านี้มันฟันไม่โดนนะ มันต้องแบบนี้ ป้าบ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 นี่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  แล้วก็ปึ๊บเตะ เป็นไงล่ะ ลุกขึ้นมา ให้ตีถึงทีนี่ แน่โอ้โหเซ็งฮะ จังหวะร้องเฮียแกไม่ลอยโอ้โหนั่นนอนนานเหลือเกินอ่ะนอนนะ เอาไว้ล่ะนี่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  คนมันคูจะยืนรอเท่าไหร่ก็ยืนรอได้อะเฮ้ออะไรอะไรอะไรเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้อุ้ยเตะไม่ถึงฮะฮึบปากโอ้โหเอาไง วิบอุ้ยโอ้โหอุตส่าห์ยืนรอโอ้โหอุ้ย อุ้ยโอ้โหอุตส่าห์ยืนเท่ อุ้ยโอ้โหรอบสองฮะ โอ้ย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 นอนแป๊บหนึ่งเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ฮึบนี่ฮะจะรอจังหวะนี้ฮะนี่นี่นี่ โหขวดไม่โดนเนี้ยนี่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  เตะเตะ เตะเป็นไงพอใจไหมล่ะเฮ้ยจิ๊บโอ้โห อุตส่าห์จะหวดเท่ๆชอบท่าหวดนี้ฮะ ดาบกิดสั้นมันเท่ดีฮะ นี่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  นี่เลยมา อ่ะแน่แน่ นี่หวดให้ก่อแตกฮะก่อแตก นี่ฮะ skill ที่สองนี่ skill play ผู้เล่น แหมแล้วพี่ก๊อฟรู้สึกว่า stat ค่าพลังงานด้านล่างอ่ะของพี่ก๊อฟเทนโดจะชาร์จไวด้วยนะ โอ้โห
行くぜ、フリップ。
บางทีก็อยากรู้เหมือนกันนะผู้พัฒนาแกเอาค่า status ของตัวละครมาสไรเดอร์แต่ละตัวเนี่ยมาใช้แบบโอ้ยเกือบดื้อตามค่ามาตรฐานของไรเดอร์แต่ละตัวหรือเปล่า นี่ไงเป็นไงสวยปะล่ะหล่อปะล่ะฮะปึ๊บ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 อ้าวติดมุมนะ นี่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  หมั่นไส้ไปอีกหนึ่งทีนี่เป็นไงล่ะลูกคม ฟึบโอ้เอาดิเอาดิโหโอ้โหเป็นคนละทีเป็นไงเฮ้ยนี่เอ้าเฮ้ย ฟันเขาเฉยทำไมเขาตบเราได้เลยเนี่ย โอ้โหโดนไปดิมาได้คลิกไปดิอ้าวเฮ้ย เฮ้ยบล็อกแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเอาละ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 เฮียแกเอาละเฮ้ยอุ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 ้ยเกินไปละเกินไปแล้วกับจุดเริ่มต้นใหม่ เฮ้ยวิ่งไปของอาบอ้าวอ้าวเฮ้ยกดผิด อะไรอะไร อะไรนี่ได้เวลา climax time แล้วนะเฮ้ยไม่ต้องลงไม่ต้องไปไหนกันละเฮ้ยอยู่ท่านี้แหละหวดหวดหวด <laughs> นี่หวดขึ้นไปใหม่หวดขึ้นไปใหม่หวดขึ้นไปใหม่ฮะนี่นี่ยังไง skill อุ้ยอุ้ย extreme เหรอฮะอุ้ยเตะไม่โดนฮะ เอาไงดี ฟึบหลบ หวดเฮ้ย ไม่เอาเดี๋ยวโดนแสงฮะ <laughs> นี่เนี่ยเฮ้ย เห็นไหมฟันไม่โดน เดี๋ยวจะเชื่อ ฟันไม่โดนเฮ้ยนี่มันเป็น skill play มันเป็น skill ของพระเอกใช่ไหมฮะเฮ้ยมันเป็น skill ของพระเอกใช่ไหมทำให้ฟันไม่โดนเนี่ยฮะอยู่ในท่า XD แล้วมันอะไรฮะฮะนี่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 เอามานี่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  นี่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 เอามาสิ ซับอีกทีฮึบหลบซับอีกทีอุ้ยไม่ฟันไม่โดน เฮ้ยปั๊บปั๊บเดี๋ยวหลอกหลอกหลอกโอ้โห นี่หลอกฮะหลอกฮะ อะไรปะล่ะ อะไรอ่ะอุ้ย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  นี่นี่ นี่ นี่นี่งัดลอยไปเรื่อยๆงัดลอยไปเรื่อยๆฮะ นี่ ไปแบกเท้ามาด้วย หวดหวดหวดด้วยเท้าปับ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  อ้าวเขาไม่โดนฮะ เอาไงดีนี่เอาอีกทีหนึ่งหมั่นไส้ มา อีกทีนึงอะฮะ เป็นตัวละครที่เล่นสนุกเลยนะ พี่ก๊อฟเทนโดเราเนี่ย เล่นสนุกมากๆเลยฮะแล้วเป็น combo ที่ค่อนข้างจะยาวเลยนะถ้าได้ combo หนึ่งแล้วนี่แบบว่ารัวๆเลยฮะ อ๋อพี่ไก่ของเราเอ้ยพี่ไก่ฮะ เอาไงดีกันก่อนฟับเอ้ยเขารู้ฮะยืนรอก็ได้อุ้ยอุ้ยมันเอาเขากุ้ย มา อุ้ย กด cock up แล้วไม่ cock up ฮะ อุ้ยกด cock up แล้วไม่ cock up ฮะ อุ้ยอุ้ยไม่ให้ลุกเลยเหรอเฮ้ย ฮุบหลบมันก็เกินไปแล้วนะเฮ้ย นี่อะไรของคุณอะไรของคุณ เดินตามเดินตาม ลากมายืนรอเอาไหมเอายังไง นี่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  ไม่เยอะหรอกฝันไม่โดดไม่ท่านี้ลืมไป นี่อีกทีหนึ่ง จับฟันนี่เป็นไงหล่อพอไหมนี่มา นี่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 อ้าวมาต่อนี่ ส่งเค้กส่งเค้กปับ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  เฮ้ยโอ้โหโดนไหมเนี่ยโอ้โหดีนะกัดปล่อยทันฮะ อ้าวกดผิดโอ้โหเซ็งโคตรเลย อึ๊บเฮ้ยเมื่อกี้กดบล็อกก็ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเกินไป อะไร ปล่อยให้เข้ามุมเอาไม่ยอมเข้ามุมเว้ย ว่าแล้วเขาต้องการฮะ เอาไงดีวะ โอ้ เซ็งฮะ ดีไง มาโอ้ย แน่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสอง <laughs> เฮ้ยมันอะไรครับน่ะเมื่อกี้งงฮะ นี่นี่ ส่งแขกก่อนเลยก็ดาบเดียว ดาบเดียวสงบสยบทุกสิ่ง วิ่งเข้าไป ให้ต่อยหนึ่งที มาสิ ไปไหนแล้วบอกให้ต่อยบอกให้ต่อย บอกให้ต่อย สับโอ้โหสับไม่โดนฮะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยฮึบปึ๊บปึ๊บโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันรู้เว้ยมันรู้แล้วเว้ย ฮึบโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนึงฮึบเฮ้ย กดใช้บล็อกก็ทำไมไม่บล็อกอะเฮ้ยพี่เทพทำไมไม่บล็อกพี่เทพ ถามจริงพี่เทพ ฮึบปึ๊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 บมา นี่มานี่เลยมานี่เลยเฮ้ยนี่มา มาตามมาตามมาตามมามามา นี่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 มา นี่ซัดไปอีกหนึ่งที กิ้งหลบเฮ้ยโอ้โหกิ้งหลบข้างนี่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  โอ้โหฟันเตะไม่โดนนะฟันไม่โดนโอ้โหนี่ยังเซ็งเลย เฮ้ยฮึบปากโอ้โห ซาบนี่เป็นไงล่ะ โอ้โหไม่น่าฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้ของอัพไป อะไรอ่ะดี <laughs> อะไรเอ้ย มาจบให้สวยเถอะ เฮ้ย นี่ตี มาฮะ เราผู้ถมดำและดูดีต้องมาเผชิญหน้ากันแล้ว <laughs> ดูฮะโอ้โห เบสคล้ายกันด้วยนะ ดำทองแดง โอ้โหนึกว่าเขาจะใส่แม่ยืนรอก็ได้ ปึ๊บอุ้ยอีกแล้วอุ้ยอีท่าบล็อกเนี่ยไม่เคยโดนเลยฮะ ดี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 นี่ โอ้กระเด็นไกลไปหน่อยฮะเขากระเด็นไกลฮะเขาไม่ติดมุมฮะ ไปไม่โดนนี่เอาติดมุมเอาติดมุมละ อ่ะได้เวลาฮะ โอ้ยโอ้ยเขาฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ไฟไม่โดน เฮ้ยมา อ่ะ skill นี้แหละ นี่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  ไป ส่งแขกส่งแขก เขากับ ดี ดีเอาเฮ้ยโอ้โห ลอยเอาไงดีวะฮะวู้ ขึ้นมา ไป ใส่เมื่อท่านั้นไม่ได้ก็ต้องใช้ท่านี้ วิ่งเข้าไปเขากับมือ โอ้โหหลบอ่ะ โอ้โหดูเขาดูเขาอ้าวไม่เป็นไร นี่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  ส่งแขก ขออีกทีแล้วกันหมั่นไส้ฟันอีกหนึ่งทีชาร์จรออ้าวติดมุมด้วย ไหนก็สวยดีฮะ นี่นี่นี่มา มานี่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  ส่งไปอีกรอบหนึ่ง นี่นี่นี่
甘いね。僕の勝ちだ。
วนเวียนมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ
君じゃ僕には勝てないよ。
<laughs>
仕方ない。
พี่ปูของเรา <laughs> ขอหัวเราะหน่อยอุ้ยเฮ้ยโอ้โหอุ้ยไม่ถึงเฮ้ยไม่ถึงเฉยฮะ ได้งั้นชาร์จรอนะงั้นชาร์จรอนะพี่ปูมาเข้าแล้ว นี่นี่ส่งเค้กส่งเค้ก เอ้ยโอ้โหฟันไม่โดนอุ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยรอบนี้ทำไมเตะไม่โดนฟันไม่โดนเนอะดาบมันสั้นใช่ไหมเฮ้ยดาบ skill ดาบมันสั้นใช่ไหมดาบ skill มันสั้นใช่ไหม ส่งไปที่สูงต่อนี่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  ยิงไม่โดนเว้ย นี่ส่งไปอีกรอบหนึ่งชาร์จให้เต็ม เอาไงดี ตีไงแบบนี้ไง ลองอีกทีฮะทำไมไม่โดนไม่รู้เมื่อกี้ยังงงเหมือนกันได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่าทำไมไม่โดนแน่ อันแน่ดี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 นี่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  เตะโอ้โหเตะไม่โดนฮะไงอะไรส่งไปมุมก่อน ส่งมุมก่อนได้มุมละได้มุมละ <laughs> นี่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  ส่งแขกส่งแขกส่งแขก อุ้ยโอ้โหงานเข้าฮะ หลบ นี่นี่เป็นไง เอาตรงนี้แหละโอ้โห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  โอ้หมดกันความพอ วิ่งเข้าไปเตะ
大したことないね。
เอาละฮะบั๊กของเกมฮะ
行くよ。
พี่ก๊อฟเทนโดของเราฮะวันนี้เราจะย่ำยีผู้ทำลายล้างโลกมาละ
俺とやろうってか。
โอ้ยมาเจนต้าใช่ไหมสีมาเจนต้าโอ้สีสวยแล้วดูดีดิ เฮ้ยสีสวยดูดีเหลือเกินสีสวยดูดีเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ ทำไงดีเอ้ยโอ้โหหลบเหรอแน่แน่ เฮ้ยโอ้โห โอ้นี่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 แล้วก็ยืนรอตามด้วยส่งเค้กมาชาร์จให้รอดีฟาดอีกทีฟาดอีกทีหมันไส้ฮะ เฮ้ยโอ้โหเขางัดขึ้นที่สูงเหรอเฮ้ย อะไรฮึบปากไม่ถึงฮะ ฟิบหลบนี่อุ้ยโอ้โหอุตส่าห์หลบมุมข้างหลบอย่างสวยนี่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 มา นี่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 มือตาบเข้าไปอีกหนึ่งทีเป็นไงสวยพอไหม เริ่มต้นจากคอมโบนี้ก่อน นี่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 แล้วก็ต่อยต่อยต่อยอึ๊บเตะปวบอีกหนึ่งทีเดี๋ยวแล้วกิ้งหลบข้างอุ้ยโอ้โหจะจบให้สวยมันไม่สอบให้จบเว้ยฟึบหลบนี่ ยำเข้าไปเยอะเขาอาจจะยำกลับฮะเพราะฉะนั้นเราต้องโจมตีก่อน <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ เฮ้ยโอ้โหกดใช้ skill อีกแล้วฮะ นี่โอ้เสีย skill โง่ๆไปหนึ่งทีอีสปอร์ตนะเดินไปหาแล้วก็ตบไปหนึ่งทีฮะหวดหวดหวด แล้วก็ส่งแขกอีกหนึ่งครั้งฮะชาร์จให้พอชาร์จให้พอฮะนี่นี่นี่ ฟึบหลบนี่โอ้โหดาบเราสั้นฮะดาบเราสั้นนะโอ้ อึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเอาเขาติดมุมเราติดมุมเขาเอง นี่นี่ มา ยิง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 นี่อะไรอาตาอะไรโตอะไรนี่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 มาส่งไปอีก นี่ล่ะ นี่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 มา นี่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 เฮ้ยกดผิดโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาไงดีเอาไงดี มาสับไปหนึ่งที ชกจับ อะไรอ่ะ นี่นี่ นี่
僕の勝ちだ。
อ้าว นั่นนายเหรอ Emperor
君じゃ僕には勝てないよ。
เอาแล้วนะ จงมาเป็นเครื่องสังเวยให้กับข้าซะ
ごめんね、俺もビジネスでさ。
เริ่มจากอะไรก่อนดี ดาบสั้นกันเลย ดาบสั้นก่อนเลย ดาบนี้เลยชอบ ดาบนี้ชอบ อุ้ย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 โอ้โหดาบไม่โดนเฉยเลยเว้ย ปากคุยไม่โดนอีก ยังไง เอาไง อ้าวไม่เอาอะได้ นี่เลยอ้าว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 นี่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 อ้าวอ่ะนี่เอาเลยนี่นี่มา skill play ผู้เล่นต่อนี่นี่ ช้าต่อช้าต่อ นี่ นี่ นี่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 โอ้โห หวดไปหนึ่งทีหมั่นไส้นี่ ติดมุมแล้วก็จบมาสิ นี่เอ้ยโอ้โหฟันไม่โดนเฮ้ยชิบหายแล้วลบปุ๊บโอ้โหเอาลืมไปมันไม่มีเราไม่มีใครแบ่งถามดีกว่า <laughs> จะไปกดใช้เฉยเลยฮะ ได้ ทกอัพแล้วเดินชิวๆเข้าไปฮะนี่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 โอ้โหฟันไม่โดนท่านี้เสียงโคตรเลย อ่ะกิ้งมาให้ต่อยหนึ่งทีต่อยไหมแน่มันไม่ยอมฮะ นี่ไม่ยอมเหรอฮะ ยืนรอนั่งรอยืนรอโอ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเกือบเอ้ยอะไรเฮ้ เฮ้ทำอะไรหวาดเสียวเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้นี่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  มา บล็อกก่อนอันแน่ อู้นี่ไงโหแม่โดดลอยอย่างเท่ ครบกับนี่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 มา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  นี่ไงชาร์จรอต่อ มา นี่นี่หลอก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 นี่นี่ มานี่นี่ไง นี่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 ไงล่ะ ไปแม็กทอม เอาให้กอแตกก่อนดีกว่า ไม่ยอมแตกเว้ย นี่ไงไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหม เฮ้ยนี่
大したことないね。
มาฮะ เอาแล้วนะคุณฮิบิกิ
行くぞ。
<laughs> อสูรเหรอ ฟาบก่อนเลยนี่ skill นี้ผมนี่ยังชอบอะไร เอ้ย ไม่ได้ใช้ไม่เคยโดนสักพักแล้วนะเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ส่งเค้กส่งเค้กนี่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 เป็นไง combo นี้ชอบไหมชอบไหม combo รัวแบบนี้ชอบไหมชอบไหมฮะเฮ้เฮ้เฮ้ นี่โอ้โหแต่ไม่โดนท่านี้ แม่ เอ้ยโอ้โหฟันไม่โดนโอ้โหอุตส่าห์ยืนรอเอาไงเอาไง นี่สไลด์กลับไปจุดเริ่มต้นใหม่เขากับ เอ้ยยังโดนเหรอเอ้ยแน่แน่นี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 ่ เห็นไม่เป็นคุณฮิปิกินะเนี่ย กระโดดโอ้โหไม่ฝ่าไฟแต่ไม่โดนเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วฝึกวิชามาเยอะนะคุณพี่ฮิปิกินะเฮ้ยโอ้โหดาบไม่ถึง เอ้ยโอ้โหสองลำรอบ เอ้ยแน่ไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย ว้า โอ้ยโอ้โหบาคุรินชิรากาตา โอ้ย ตีซะช้ำในเลยแบบนี้โอ้โห เกินไปแล้วเกินไปแล้วคุณฮิบิกิ มาโอ้ยโอ้ยโอ้โห เกินไปแล้วเกินไปแล้วคุณพิกิฮึบจับจับจับปับ อุ้ยใครดินทาไหม นี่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  นี่มาเอาเลยแล้วกันจังหวะเนี้ยนี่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  ปับอุ้มแน่แน่มานี่ นี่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 ปับนี่ ลุกขึ้นมาคุณพิกิ นี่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 ชอบฮ่า
アーケードモード。
เอาละครับผมมาจบไปแล้วนะฮะสำหรับการเล่น Kamen Rider Dark Kabuto นะฮะผมพี่ก๊อฟเทนโดของเรานะฮะผมแล้วก็มี combo ดีๆ combo แรงๆมากเลยฮะแม้ว่าในภาคของเวอร์ชันโอสนี้ฮะจะไม่มีท่า Climax Time ก็แล้วแต่นะฮะผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่หมีขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม